ดูฝั่งของฝ่ายค้านบ้างนักข่าวก็ไปถามคุณจุลพงศ์สสของพรรคประชาชน คุณจุลพงศ์บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นนะแต่สนใจเรื่องเนื้อหาสาระที่นายกอิงพูดมากกว่า
ครับ
ที่สำคัญคือการปฏิบัติจริง
อืม
แล้วก็มองว่าเดี๋ยวขอเป็นกำลังใจให้นายกเนี่ยประชุมผู้นำครั้งหน้าด้วยที่กำลังจะเกิดขึ้น และมองว่านายกอิงเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสนใจมากพอสมควร เพราะยังมีอีกหลายประเทศที่เข้าร่วมประชุมค่ะในเรื่องดราม่าอ่านสคริปต์ไอแพดคุณจุลพงศ์อยู่เกษสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน
ท่านนายกรัฐมนตรีของไทยอาจจะไม่ได้รับการติดต่อหรือการถูกแบ่งเวลา
พูดในนามส่วนตัวนะคะ
จากผู้นำประเทศ
บอกว่า
ของประเทศคู่เจรจาในการเจรจาแบบตัวต่อตัวนะครับ
ตัวเองสนใจในเนื้อหาสาระส่วนเรื่องอื่น มองว่าไม่ใช่สาระสำคัญ
ซึ่งผมเองในความเห็นส่วนตัวขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีและทีมงานอย่าไปสนใจมาก
พร้อมกับขอให้กำลังใจนายกอิ๊งในการเข้าร่วมประชุมระหว่างประเทศ เชื่อว่าจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมผมถือว่าอย่างนี้นะครับ ผมถือว่ามันไม่ใช่เรื่องสาระ คือคือมันไม่ใช่เรื่องสาระของเนื้อหา ที่ผมสนใจคือ ท่าน พูดว่าอะไรบ้าง หรือไม่ว่าแถลงก็แถลงอะไรบ้าง ซึ่งผมยังไม่เห็นการแถลงโดยละเอียด จากทางด้านกระทรวงต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่าไม่ไม่ใช่เรื่องสาระครับ สุดท้ายนี้โดยส่วนตัวผมขอให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ต่อไปการร่วมประชุมระหว่างประเทศอีกสัก สองสาม ครั้งเนี่ยก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นหากการเจรจาสำเร็จ
นอกจากนี้ในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศคนที่หนึ่งคุณจุลพงศ์นำเสนอข้อมูลดัชนีอำนาจของประเทศต่างๆในเอเชียนะคะประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ผมก็ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรี แถลงให้ประชาชนได้ทราบถึง ประเทศไทย ผมถือว่าจะเป็นการประโยชน์จะเป็นประโยชน์
หรือ Asia Power Index สองพันยี่สิบสี่
คนไทยอย่างยิ่ง และแสดงถึงศักยภาพของผู้นำของประเทศ
ซึ่ง มีเพียงสองเรื่องที่ประเทศไทยติดหนึ่งในสิบอันดับแรก
ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มค่าแล้วที่ท่านนายกรัฐมนตรี
คืออันดับหกอำนาจด้านวัฒนธรรม และอันดับที่เจ็ดอำนาจด้านความสัมพันธ์ทางการทูตในเชิงเศรษฐกิจ
เข้าร่วมประชุมอาเซียน
ความสามารถในการพึ่งพาตัวเองทางเศรษฐกิจ ส่วนอำนาจด้านอื่นไทยไม่ติดหนึ่งในสิบอันดับแรกหากมองจากการจัดอันดับประเทศไทยยังขาดพลังอำนาจในหลายเรื่อง ที่จะดึงดูดความสนใจจากประเทศคู่เจรจานอกอาเซียน อีกทั้งในการประชุมที่เวียงจันทร์สัปดาห์นี้ ยังมีผู้นำคนใหม่ในประเทศอาเซียนเข้าร่วมประชุมอีกด้วย ทั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่จากสิงคโปร์ใช่ไหมที่เพิ่งแต่งตั้งกัน ประธานาธิบดีจากประเทศฟิลิปปินส์และนายกรัฐมนตรีจากกัมพูชา ดังนั้นความสนใจจากประเทศคู่เจรจา เช่นจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และออสเตรเลียอาจพุ่งไปที่ผู้นำใหม่จากประเทศเหล่านี้ นายกของไทยอาจไม่ได้รับการติดต่อหรือแบ่งเวลาในการเจรจาแบบตัวต่อตัว ซึ่งส่วนตัวขออย่าให้นายกและทีมงานไปสนใจมาก สิ่งที่ควรสนใจคือผลลัพธ์ในการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ ที่ควรมุ่งเจรจาส่วนตัวกับผู้นำของประเทศเมียนมา ลาว และกัมพูชา และขอให้นายกแสดงจุดยืนอย่างเข้มข้น เรื่องของปัญหายาเสพติด ปัญหาน้ำท่วมข้ามพรมแดน และปัญหาเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ
อืม แล้ววันนี้เนี่ยนายกมีแสดงวิสัยทัศน์
ค่ะ
งานของกรุงเทพธุรกิจอีกงานหนึ่งก็เลยวันนี้โดนจ้องเลยว่าจะมี
เออ
ไอแพด จะมีอะไรไหม
<laughs> เกรงเลย
กลายเป็นประเด็นกันขึ้นไปนะครับ